สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องภูผาชัยใจอีสาน นะครับ วันนี้ก็ วิ่งโอ้โหตั้งแต่เช้ายันค่ำ นะครับตั้งแต่เที่ยงเกือบเที่ยง นะครับจนถึงค่ำ นะก็ได้ เสร็จธุระแล้วก็มาเอานมที่ พังโคนนะครับมาเอานม30 โลนะครับพอดีสั่งทาง ฟาร์มเขาไว้แล้ว นะครับ ก็เดี๋ยวจะได้แวะเข้าไปเอาเลยแล้วก็เดินทางกลับนะครับ วันสองวันนี้แบบขับรถล้าเลยตรงนี้หรือเปล่าซอยนี้แหละลืม ซอยหัวโค้ง
เขาเพิ่งจะรีดเสร็จใหม่ๆร้อนๆนะคะ FC เพิ่งจะรีดเสร็จใหม่ๆเลยนะคะแป้งร่ำได้กินนมหอมๆแล้วค่ะ
ใช่
แม่วัวตัวโต น่ะ
ไอ้นั่นพันซาโลเล่เพศเมีย
ตัวใหญ่เนาะ ที่ลูกมันตัวสีขาวแล้วมั้ง
สมบูรณ์เขากินหัว ใช่ตัวสีขาวคือลูก
โอ้ วันนี้แม่วัวออกมาและเล็มหญ้าเต็มเลย โอ้แม่วัวตัวใหญ่มากค่ะ
รอ
แม่วัวตัวใหญ่มากเลย นู่นนะคะ มาแล้ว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 มาต้อนรับแขกแล้วนะคะ <laughs> มาต้อนรับแขกแล้ว โอ้นะคะแม่วัวตัวโตนะคะพากัน เล็มหญ้านะคะพากันเล็มหญ้า นู่นคู่น้นน่ะตัวโตมากเลย เนี่ย อ้วนมากเลยค่ะแม่วัวนมนะคะ แม่วัวนมตัวอ้วนๆนะคะ ตัวใหญ่ตัวอ้วนจริงๆค่ะ FC โอ้ยเขาเลี้ยงวัวได้สมบูรณ์มากๆเลย <laughs> นมเต็มเต้าเลยนะคะ นู่นดูสิคะ นมเต็มเต้าเลยนะคะแม่วัวนม ขอบคุณแม่วัวนมนะคะที่มีนมอร่อยอร่อยให้น้องแป้งร่ำได้กินค่ะ ขอบคุณแม่วัวนมมากๆเลย น้องแป้งร่ำแข็งแรงสุขภาพดีเพราะมีแม่วัวนมตัวโตๆนี่เองนะคะ โน่นแหละโน่นแหละ นมเต็มเต้าเลยโอ้ยเดินคงจะหนักหน้าดูนะคะ คงหนักนมหน้าดูเลยนะเวลาเดินเต็มเต้าทุกตัวเลย ก็ แอดชัยก็รับนมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ30 กิโลค่ะ รีดเสร็จใหม่ๆเลยนะคะ หอมๆด้วย นะคะ นู่นไปแล้ว <laughs> นี่เขาก็จะจุดไฟ ควันไฟไล่ยุงนะคะให้กับแม่วัว เห็นแม่วัวนมตัวโตๆอ้วนๆก็มีความสุขนะคะ นมเต็มเต้าเลย นมเต็มเต้าทุกตัวเลย
เสร็จแล้ว30 โล เพิ่งรีดไว้ ยังอุ่นอยู่เลยนุ่ม
อุ่นๆอยู่เลยเนาะเอา ไล่กันแล้วนุ่น ไล่กันแล้วนุ่น <laughs> ไล่หยอกกันนะคะ แม่วัวตัวนี้ล่ะแม่วัวตัวนี้ล่ะ
พ่อบ้าน
แม่วัวตัวนี้ไม่เห็นมีนมเต็มเต้าเลยเนี่ย
ไม่มีพ่อบ้าน นี่ซาโลเล่ของแท้ สีขาวนี่คือซาโลเล่
ไหนชะลอดิ
เห็นไหมตัวขาวมันอยู่นู่นในนู่นนะในคอกเขาอะ
ชะลอดิ ไหนตัวเล็กอยู่ไหน
นู่นในคอกซ้ายมือเห็นไหมน่ะ
นี่โอ
โน่นน่ะ
้ โอ
นู่น้น่ะขาว
เจ้าตัวเล็กอยู่นั่นเอง
ลูกของซาโลเล่ กดปุ่มตัวนี้เลื่อนขึ้นซูมละเอียดแล้วสีขาวเล็กๆกันนะ
นี่เหรอ
จะซูมแค่ไหนนะ
โอ
แต่มันต้องนิ่งไม่งั้นภาพมันจะไม่ชัด
้
เห็นไหมภาพมันจะไม่ชัดถ้าเราไม่แตะ นั่นแหละอยู่ข้างในมันไกล
ไป
เดี๋ยวซาโลเล่เป็นแม่
ตัวใหญ่มากเลย อ้วนเนาะอ่อนท้วนสมบูรณ์นะคะ
เขาให้กินเน้นลำ เอ้ย
หัวอาหาร
เน้นหัวอาหารกับข้าวโพด หัวอาหารข้าวโพดแล้วก็มะเปลือกมัน สามอย่าง
ก็ตอนนี้ก็5:30นะคะ เขาก็จะรีดเสร็จประมาณ4 โมง
4 โมงใช่
บ่าย 4 โมงเขารีดเสร็จ
ประมาณ4:30 4 โมง 4:30
4:30เขารีดเสร็จนะคะรีดเสร็จใหม่ๆเลย แปงล่ำรอกินนมหอมๆนะลูก กำลังกลับนะคะกำลังกลับค่ะสิ ก็เมื่อเช้าก็ไปดูอุปกรณ์นะคะ
โอ้อุปกรณ์กว่าจะเสร็จเพราะว่าต้องไปคัดเอง ไปเลือกเอง
เลือกซื้ออุปกรณ์
มันเลยต้องละเอียดจริงๆ
ยังไม่ได้แวะสวนเลยนี่ไม่รู้เป็นไงบ้างนะคะ
3 วันละ
เพราะว่าเราต้องไปรดน้ำแตงโม
ใช่3 วันยังไม่ลดเลย พรุ่งนี้ไปแต่เช้า
รอ วันนั้นหวังว่าฝนจะตกก็ไม่ตก
ใช่ กลับกลายเป็น3 วันติดเลยทีเนี้ย ก็พรุ่งนี้ก็ไปแต่เช้า
ไม่เหี่ยวแล้วเหรอต้นทุเรียน
ไม่มั่นใจ กลัวเหมือนกัน
แวะไปเติมน้ำทุเรียนสักหน่อยหนึ่งก็ได้ เติม
ได้ครับ
เฉพาะน้ำทุเรียนอย่างอื่นไม่ต้อง กำลังเดินทางกลับไปสิ ไม่ได้เข้าสวน2 วันแล้วถั่วแก่แล้ว ฝากเป็นกำลังใจช่องภูผาชัยใจอีสานด้วยนะคะ สนับสนุนผลิตภัณฑ์ในนามช่องภูผาชัยใจอีสานค่ะทักไลน์ @TP Skin Official หรือโทรที่เบอร์ 0927947526 ค่ะกดไลค์กดแชร์ติดตามชมคลิปไม่ข้ามด่านเป็นกำลังใจน้องแป้งร่ำถุงทองออมเงินค่ะขอบคุณ FC ผู้ใหญ่ใจดีทั่วโลกนะคะ ขอทุกท่านสุขภาพดีแข็งแรงทุกท่านค่ะกราบสวัสดีค่ะ